Harley Davidson ประกาศเปิดตัวมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ภายใต้แบรนด์ใหม่ชื่อ Livewire เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยว เล่าให้ฟัง โย่สวัสดีครับพวกผมเวลที่ช่อง Welldone Guarantee อย่างนี้นะครับ ก่อนจะไปชมคลิปกัน อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดอัปเดตข่าวเกี่ยวกับรถยนต์ เทคโนโลยี และรถยนต์ไฟฟ้าจากคนวงใน เมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ทาง Harley Davidson สำนักงานใหญ่ได้มีการออกมาประกาศชัดเจนแล้วว่าเหยี่ยวไฟฟ้าในอนาคตจะวางจำหน่ายภายใต้แบรนด์ใหม่ชื่อว่า Livewire ซึ่งจะเป็นแบรนด์ที่ขายมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอย่างเดียวนะในเครือของ Harley Davidson นะครับ ซึ่งการตัดสินใจเช่นนี้นะเพื่อเป็นการสร้างความชัดเจนของแบรนด์ แล้วก็กลุ่มเป้าหมายให้แยกออกจากกันเนาะซึ่งวันนี้เราก็จะเห็นนะครับว่าในยุคที่เกิดรอยต่อระหว่างการเปลี่ยนรถน้ำมันเครื่องยนต์สันดาปภายในนะเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยบางค่ายเนี่ยเขาก็เริ่มปรับตัวนะเขาก็ยังขายรถน้ำมันอยู่นะครับแล้วก็เริ่มแย่ขาไปกลุ่มรถไฟฟ้าเนาะมันก็ทำให้คนเนี่ยก็แอบสับสนเนาะว่ากลิ่นอายของความเป็นตัวแบรนด์ที่อยู่มาอย่างดั้งเดิมของรถน้ำมันเนี่ยอยู่ๆพอเปลี่ยนไฟฟ้าเนี่ยบางอย่างมันหายไปเนาะคนมันก็เลยคิดว่ามันจะโอเคหรือเปล่าวะแต่บางแบรนด์เนี่ยเขาก็มีกลยุทธ์เนาะก็คือทำแบรนด์ใหม่ออกมาที่เป็นเฉพาะไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับอย่างของ Great Wall เนี่ยเห็นชัดเจนเนาะก็จะมีออร่าเป็นรถไฟฟ้าอย่างเดียวนะมันก็เลยสร้างความชัดเจนในการสื่อสารเรื่องของแบรนด์ออกไปได้นะครับทีนี้กลับมาฮาร์เลย์นะฮาร์เลย์มันมีความยากตรงที่ว่าฮาร์เลย์เองเนี่ยแบรนด์ดั้งเดิมมันเป็นรถน้ำมันสไตล์ cruiser หรือทรง chopper ที่เราเรียกกันเนาะซึ่งต้องบอกว่าเขามีฐานแฟนมาอย่างยาวนานมันมี ดี เอ็น เอ ที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ look ความเป็น bad boy นะประวัติศาสตร์ที่อยู่กันมาโอ้โหปีนี้ก็ร่วมประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีแล้วนะครับทั้งความทุ่มเทนะการออกแบบนะความ handmade ประณีตดูความเป็น hardcore นะครับแล้วก็ฐานแฟนที่เหนียวแน่นมีความเฉพาะตัวมากๆนะครับถึงขนาดบางคนมองว่าโอ้โหมันเหมือนจะเป็นลัทธิก็ว่าได้นะฉะนั้นพอมันเริ่มไปเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยทำให้กลิ่นอายบางอย่างมันหายไปอย่างการสั่นสะเทือนเวลาขี่ feeling ความร้อน ความดิบเถื่อนอะไรเงี้ย look มันหายไปหมดฉะนั้นการที่เขาแตกแบรนด์ออกมาอย่าง Livewire ที่เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า แล้วก็ Serial One ที่เป็นจักรยานไฟฟ้าเนี่ยอันเนี้ยผมมองว่ามันก็ยังดูโอเคกว่านะครับซึ่งล่าสุดนะฮะฮาร์เลย์เขาก็มีการแตกกลุ่มในรถน้ำมันเหมือนกันอย่างเจ้าตัว Pan America เนี่ยเขาแตกจาก cruiser นะที่เป็นทรง chopper ออกมาเป็นแนว Adventure Touring นะฮะซึ่งต้องบอกว่าเป็น Harley product ใหม่ที่ความเป็นฮาร์เลย์น้อยมากเนาะเพิ่งเปิดตัวไปนะครับที่ผมทำรีวิวเปิดกล่องไปเนี่ยก็ได้ผลตอบรับที่ดีนะเพราะบางคนต้องการสินค้าที่มันหลากหลายไม่ชอบทรงเนี้ยฉะนั้นอันนี้ก็ยังอยู่ภายใต้คอนเซปต์ more road more product นะซึ่งอันเนี้ยเป็นกลยุทธ์หนึ่งของทางโจเซนเชียตกรรมการบริหารแล้วก็ ซี อี โอ ของทาง Harley Davidson คนปัจจุบันนะคนที่เคยพลิกแบรนด์พูม่าที่ใกล้จะตายเนี่ยให้กลับมาได้นะฉะนั้นวันนี้เขาก็เลยมองว่าเนี่ยการที่จะเปลี่ยนได้เนี่ยต้องทำโจทย์นี้นะถึงจะพาฮาร์เลย์ไปสู่อนาคตได้ ขอย้อนเท้าความกลับไปนิดนึงนะ ถ้าใครรู้ว่า Harley Davidson วันนี้นะกำลังประสบปัญหาคือแบรนด์ใกล้จะตายนะครับ เพราะว่ายอดขายดำดิ่งลงเรื่อยๆนะ รู้ไหมว่าเมื่อปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมาเนี่ยยอดขายนี่คือต่ำสุดในประวัติการเลยก็ว่าได้นะพอหลังจากนั้นมาเจอโควิดอีกก็โอ้โหซึมยาวนานไปอีก ซึ่งวันนี้นะโจทย์ของ Harley คือไม่สามารถเข้าถึงนักขี่หน้าใหม่ที่อายุน้อยๆได้เนาะเพราะวันนี้คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์แนว Harley หรือแนว cruiser เนี่ยเขาก็ยังเป็นกลุ่มคนที่มีอายุเยอะนะและชอบความดิบเถื่อน ซึ่งในสายตาของคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็มองว่ามอเตอร์ไซค์อะไรวะทำไมมันแพงแพงน้ำหนักก็เยอะดูก็ bad boy เครื่องก็ใหญ่ปล่อยควันก็เยอะไหนจะเสียงดังอีกนะครับเขาก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีความคุ้มค่าที่จะซื้อเนาะฉะนั้นมันก็เลยทำให้คนหน้าใหม่เนี่ยเขาไม่ได้สนใจแบรนด์ฮาร์เลย์สักเท่าไหร่นักนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นโจทย์หนึ่งที่ทางโจเชนเชียนเขาก็พยายามจะผลักดันแบรนด์ Livewire ให้แยกออกมา เพราะว่าถ้าแยกออกมาปุ๊บเนี่ยคนที่เป็นแฟนฮาร์เลย์เดิมเนี่ยเขาก็อ่ะเขาก็ชอบแนวของเขาก็ชอบไป Livewire เป็นไฟฟ้าเนี่ยก็เจาะคนรุ่นใหม่ไปนะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะเพราะว่า Livewire เองเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่แบบเป็นลักษณะเป็น sport bike นะครับเป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปล่อยมลภาวะนี่คือแทบจะเป็นศูนย์เลยนะครับอ่าดีต่อสิ่งแวดล้อมเนาะแล้วก็ในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาไอ้เจ้าตัว Livewire เนี่ยต้องบอกว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่ยอดขายเนี่ยดีที่สุดในสหรัฐอเมริกาก็ว่าได้ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไประดับหนึ่งแล้วนะ แสดงว่าวันนี้กลยุทธ์ของโจเชนเชียสหรือ Harley Davidson เนี่ยวันนี้เริ่มมาถูกทางแล้ว เดี๋ยวเรามาดูสเปคของเจ้าตัว Livewire ว่าเป็นยังไงกัน มันน่าสนใจตรงไหนเจ้าตัว Livewire นะถือว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคันแรกของ Harley นะครับ ซึ่งมีการเปิดตัวครั้งแรกในเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบสี่ นะครับ ซึ่งเขาก็มีการทำผลิตออกมาจำนวนจำกัดเพื่อให้คนเข้าไปลองเข้าไปจับจองซื้อกันได้นะที่ตามศูนย์ฮาร์เลย์ต่างๆนะครับ เจ้าตัว Livewire นะเขาบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัว superbike ไฟฟ้าที่ชื่อว่า Mission R นะครับด้วยระบบส่งกำลังไฟฟ้าตัวนี้นะฮาร์เลย์ไม่เคยทำรถไฟฟ้ามาก่อน ฉะนั้นเขาก็เลยไปจับมือกับบริษัทชื่อ Mission Motor นะในการพัฒนาระบบส่งกำลังไฟฟ้านะครับ ต้องบอกว่าเจ้าตัว Livewire เนี่ยกำลังนี่เหลือมากนะฮะ มอเตอร์ไฟฟ้าขนาด หนึ่งร้อยห้า แรงม้านะครับหรือตีเป็นก็ประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ วางตามแนวยาวของตัวรถ ซึ่งพอวางความแนวยาวคนก็งงว่า เอ้าแล้วมันจะไปหมุนล้อยังไงนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันมีชุดเกียร์พิเศษนะที่เป็นเกียร์ เก้าสิบ องศานะครับ ซึ่งเวลาส่งกำลังเนี่ยก็คือยิงออกมาผ่านชุดเกียร์นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ผ่านสายพานไปขับล้อหลังอีกทีหนึ่ง ความพิเศษของชุดนี้นะฮะก็คือเวลาบิดเร็วๆเนี่ยเขาบอกว่าจะได้ยินเสียงเหมือนเครื่องไอพ่นเจ็ตเลยนะวีนซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Livewire นะครับ เจ้าตัวนี้นะอัตราเร่งต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะศูนย์ถึงร้อยเนี่ยใช้เวลาไม่เกิน สาม วินาทีเท่านั้นครับ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะ พอๆกับ Tesla Model สาม เลยเนาะ แบตเตอรี่ของตัว Livewire นะมีความจุอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า กิโลวัตต์ ถือว่าใหญ่ที่สุดนะ ใหญ่กว่า Zero Motorcycle ซึ่งเป็นแบรนด์มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Big Bike ที่ชื่อดังในอเมริกานะฮะต่อหนึ่งการชาร์จวิ่งได้ระยะทาง สองร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรนะฮะ สามารถรองรับ fast charge ได้ ดี ซี fast charge หรือ super charge ได้นะครับ ก็คือ ศูนย์ถึงแปดสิบ เนี่ย ใช้เวลาไม่เกิน สามสิบ นาทีเท่านั้นนะครับ แล้วตัวรถเองเนี่ยก็จะมีแถมสายชาร์จแบบเลเวลหนึ่ง สามารถเสียบชาร์จไฟบ้านชาร์จค้างคืนก็ได้นะครับ Livewire เนี่ยมีการส่งมอบครั้งแรกในช่วงเดือนกันยายนปี สองพันสิบเก้า นะหรือใน ห้า ปีถัดมาหลังจากที่เปิดตัวต้นแบบนะฮะซึ่งหลังจากที่ส่งมอบไปก็ต้องหยุดนะเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องของการชาร์จและในเดือนถัดมาเขาก็แก้นะแล้วก็ส่งมอบได้ตามปกตินะครับซึ่งพอช่วงไอ้ที่ Livewire เริ่มส่งมอบนะก็มีคนมีข้อสงสัยว่าเอ้ยมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามันจะโอเคไหมขับทางไกลแล้วมันจะโอเคหรือเปล่ามีความทนทานแค่ไหนนะครับเขาก็เลยมีการโปรโมทนะฮะเลยจัดอีเวนต์ขึ้นมานะก็คือเป็นการทดลองขี่ข้ามประเทศนะครับจากเมืองซูริชสวิตเซอร์แลนด์ไปที่เมืองสตุตการ์ดประเทศเยอรมันนะครับซึ่งเป็นการสร้างสถิติการขี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบบมาราธอน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่ะโอ้โหขี่แบบตลอดเลยนะฮะโดยที่ใช้นักขี่ชาวสวิสนะฮะชื่อมิเชลฟอนเทลในช่วงต้นเดือนมีนาคมปีที่แล้ว สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับโดยวิ่งระยะทางได้ทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรนะครับใช้เวลาไปทั้งหมด ยี่สิบสาม ชั่วโมง สี่สิบแปด นาทีนะครับและนอกจากนี้นะก็มีการขี่อีกรายการหนึ่งนะในฝั่งอเมริกานะก็คือเป็นรายการชื่อ Long Way Up นะฮะอันนี้ขี่จากอเมริกาใต้ขึ้นอเมริกาเหนือขี่โดยนักขี่ชื่ออีวานแล้วก็ชาลีนะครับช่วงประมาณกลางปีที่แล้วเนาะสองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับเพื่อจะได้ดูว่าเฮ้ยขี่ทางไกลมันตอบโจทย์ไหมเพราะว่าความคาดหวังความเป็น Harley Davidson เนี่ยคือเขาต้องการเอามอเตอร์ไซค์แนว cruiser มาขี่เที่ยวข้ามรัฐต่างๆฉะนั้นพอวันนี้ทำออกมาเป็นมอเตอร์ไซค์ฟ้าเจ้าตัว Livewire ออกมาเนี่ยคนก็อยากจะรู้ว่าสมรรถนะการขี่เป็นยังไงขี่ทางไกลจะมีปัญหาไหมซึ่งอันนี้ก็เป็นการสร้างความเชื่อใจความน่าเชื่อถือของแบรนด์เช่นกันทีนี้เรามาดู feedback ของเจ้าตัว Livewire หลังจากที่มีการส่งมอบนะฮะต้องบอกว่ามีหลายๆสำนักเนี่ยเขาก็พยายามอยากจะเข้าไปรีวิวสินค้าใหม่นะฮะแหล่งรถไฟฟ้าของค่ายฮาร์เลย์นะสำนักนั้นสำนักนี้นะคนที่เป็นฐานแฟนฮาร์เลย์หรือคนที่ชอบบิ๊กไบค์เนี่ยเขาก็อยากไปลองนะครับเขาก็รีวิวให้คะแนนออกมาตามหัวข้อต่างๆนะครับอ่ะมาดูตอนแรกนะก็คือเรื่องของคุณภาพการขับขี่และการเบรกเนี่ยเต็มห้านะครับเขาให้สี่นะเขาบอกว่าเจ้าตัว Livewire เนี่ยมันเป็นตัว sport bike ที่ดูรูปร่างทะมัดทะแมงพอเวลาไปคร่อมเนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนคล้ายๆเจ้าตัว Ducati Monster เลยทีเดียว การยึดเกาะถนนก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าช่วงล่างใช้ของ Showa นะครับ ระบบเบรกของ Brembo แล้วนอกจากนี้นะ ด้วยความที่มันเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยมันก็มีแบตขนาดใหญ่ที่ต้องบอกว่าให้น้ำหนักค่อนข้างเยอะ ก็ทำให้มันมีการยึดเกาะที่ดีนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับน้ำหนักของ Big Bike ทั่วไปก็ถือว่ามีน้ำหนักค่อนข้างมากนะฮะ แต่ก็ยังเบากว่าเจ้าตัว Sportster แปดแปดสาม อยู่ประมาณ ห้า โลนะครับ สิ่งหนึ่งที่เขาคอมเมนต์มานะ อาจจะเป็นฐานคนที่ชอบฮาร์เลย์ออกมาความคาดหวังก็คือ feeling ในการขี่มันหายไปนะครับ feeling ในการบีบคลัตช์เปลี่ยนเกียร์ feeling เรื่องของความร้อน แรงสั่นสะเทือนระหว่างขาของเราเนี่ยเสียงคำรามของท่อเนี่ยทำให้อรรถรสในการขี่มันลดลงเพราะความคาดหวังที่มีต่อแบรนด์ฮาร์เลย์นี่เองนะครับ หัวข้อที่สองนะครับก็คือเรื่องของระบบส่งกำลัง ซึ่งอันนี้นะฮะเต็ม ห้าเขาก็ให้สี่เช่นกันนะครับ เพราะว่าพอเป็นไฟฟ้าเนี่ยเรื่องของ performance เนี่ยศูนย์ถึงร้อยใช้อัตราเร่งเนี่ยแค่ สาม วินาทีเท่านั้นนะครับ แถมจังหวะที่ความเร็วสูงๆนะจาก ร้อย ไป หนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยเร่งไปใช้เวลาแค่ หนึ่งจุดเก้า วินาทีเท่านั้นนะครับ เจ้าตัวนี้นะฮะใช้แบตเตอรี่ขนาด สิบห้าจุดห้า กิโลวัตต์จ่ายไฟ สองร้อยสี่สิบ โวลต์ ซึ่งเขาบอกว่าต้องประมาณสัก สองร้อย กว่าโลเนี่ยก็ต้องแวะจอดชาร์จแล้วนะ เวลาชาร์จเนี่ยเขารู้สึกว่าต้องใช้เวลาอย่างน้อยๆ fast charge ก็ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีเนาะแล้วแต่ความเร็วความช้าของตู้ชาร์จนะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็คอมเมนต์ว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับการขี่ touring สักเท่าไหร่นัก เพราะว่ามันต้องแวะชาร์จบ่อยตามระยะของแบตเตอรี่เนาะแต่ถ้าเทียบกับราคาเนี่ยคนรู้สึกว่าเออราคามันก็ยังสูง แต่ก็ถ้าดูความคุ้มค่าในการซ่อมบำรุงก็พอๆจะชดเชยกันได้นะครับ เพราะการซ่อมบำรุงของเจ้าตัวนี้เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเช็คระยะตอนแรกเนี่ยก็คืออยู่ที่ หนึ่งพัน ไมล์หรือ หนึ่งพันหกร้อย โลนะครับ หลังจากนั้นก็คือทุก ห้าพัน ไมล์หรือทุกประมาณ แปดพัน กิโลเมตรนะก็เข้าศูนย์นะครับ ซึ่งพอมันเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยพวกของเหลวน้ำมันเครื่องก็ไม่ต้องถ่าย ก็จะมีแค่น้ำมันเกียร์ระบบของเหลวหล่อลื่นเท่านั้นนะฮะ อย่างอื่นสึกหรอก็ไม่เท่าไหร่นะถือว่าก็ยังถูกถ้าเทียบกับรถน้ำมันนะครับ ก็อันนี้ก็ถือว่าถัวๆกันมาให้ความประหยัดเนาะ แล้วก็มีการการันตีเรื่องของแบตเตอรี่นะฮะว่ารับประกัน ห้า ปีไม่จำกัดระยะทาง แล้วก็มีเรื่องของระบบความปลอดภัยนะอันนึง ซึ่งอันเนี้ยในระบบส่งกำลังของ Harley ถือว่าเจ๋งมากๆนะพอมันเป็นมอไซค์ไฟฟ้าเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยตอนนี้มัน on หรือมัน off นะมันเงียบมากเนาะฉะนั้น Harley ก็เลยพยายามทำระบบหนึ่งขึ้นมาว่าถ้าคุณเผลอไปโดนคันเร่งในจังหวะที่มอเตอร์อยู่ในโหมดพร้อมทำงานแล้วเนี่ยมันจะมีการทำส่งแรงสั่นสะเทือนไปถึงตัวแฮนด์เนี่ยให้คนรู้ว่าเฮ้ยตอนนี้รถพร้อมจะออกตัวแล้ว ซึ่งอันนี้ก็เป็นระบบ safety ที่เป็นเอกลักษณ์ของเจ้าตัว Livewire เช่นกัน feedback ที่สามนะก็คือเรื่องความน่าเชื่อถือแล้วก็คุณภาพนะครับ อันนี้เต็มห้าเนี่ยได้สามนะเพราะว่าเรื่องของส่วนประกอบโครงสร้างต่างๆเนี่ยอันนี้คนยังเชื่อถือนะแต่สิ่งที่คนยังกังวลอยู่นะฮะก็คือเรื่องของระบบไฟฟ้านะครับใช่แหละตัวรถไฟฟ้าเนี่ยชิ้นส่วนมันน้อยกว่ารถน้ำมัน แต่อย่าลืมว่าเวลาไปเปลี่ยนมันเปลี่ยนเป็นโมดูลเนาะฉะนั้นพอมันเป็นโมดูลออกมาเนี่ยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อันนี้เขาใช้ของ Bosch อยู่นะครับเวลาเปลี่ยนยกเซตเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าอายุการใช้งานของเจ้าตัวนี้มันจะอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่กี่ปีกันแน่นะครับเวลาเปลี่ยนยกโมดูลเปลี่ยนราคาน่าจะสูงกว่ารถน้ำมัน ฉะนั้นก็ต้องมาติดตามดูกันว่าชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันจะอยู่ได้กี่ปีหรือ Harley เขาจะมีรับประกันไหมก็ต้องมาดูกันนะครับอันที่สี่นะครับก็คือเรื่องของมูลค่าหรือราคาถ้าเทียบเท่ากับคู่แข่งนะครับอันนี้ถ้าเต็มห้าเนี่ยอันนี้ได้แค่สองคะแนนนะซึ่งถ้าดูราคาเนี่ยวันนี้ถ้าเทียบในเครือของ Harley ด้วยกันเนี่ย Livewire เนี่ยเปิดตัวอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า หรือตีประมาณ สามหมื่น ยู เอส ดอลลาร์หรือ หนึ่งล้านบาทไทยเนาะก็ถือว่าเป็นรอง Harley ซี วี โอ Limited ที่อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสี่พัน เหรียญหรือประมาณล้านหกหรือถ้าเทียบมอไซค์ที่หน้าตาคล้ายๆกันอย่างตัว Ducati Street Fighter เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น เหรียญนะหรือประมาณ หกแสน บาทเนี่ยก็ถือว่ายังแพงกว่าหรือถ้าเทียบให้ใกล้ไปอีกอย่างมอไซค์ไฟฟ้าที่เป็น big bike อย่างค่าย Zero Motorcycle เนี่ยซึ่งเขาขายอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยหรือตีประมาณ เจ็ดแสน เนี่ยก็ถือว่าต่างกันประมาณ สองแสน กว่าบาทนะครับอันนี้ก็คือเป็นโจทย์ที่ Livewire ก็ต้องมาคิดว่าจะสร้างความแตกต่างกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่มีอยู่เดิมได้ยังไงนะเพราะว่า Zero Motorcycle ก็ขายดีอ่ะมาดู feedback สุดท้ายนะก็คือเรื่องของอุปกรณ์คุณภาพเนี่ยคนส่วนใหญ่ให้ ห้า เต็ม ห้า เลยนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเจ้าตัว Livewire เนี่ยด้วยความเป็น premium bike ไฟฟ้าเนี่ยถ้าพูดถึง Harley เนี่ย Harley เนี่ยมันมีความเป็นพรีเมียมเวลาประกอบรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะนะครับเจ้าตัว Livewire เนี่ยสร้างความประทับใจในเรื่องของรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นตัวสวิตช์ปุ่มต่างๆเป็นแบบ Tonka Toy ซึ่งมีความทนทานแผงหน้าปัด แอล อี ดี เป็นแบบ ที เอฟ ที สัมผัส touch screen ได้นะครับไอตัวถังครอบเนี่ยก็คือมีการชุบ anodize เนาะโครงเป็นอลูมิเนียมน้ำหนักเบาตัวเคสแบตเตอรี่ก็เป็นน้ำหนักเบานะครับดีไซน์ถือว่าสวยงามลงตัวนะครับระบบการสั่นสะเทือนซึ่งอันนี้เขาบอกว่ามันออกแบบมาโดยที่ถ้าเกิดเรานั่งลงไปน้ำหนักเท่าไหร่เนี่ยมันจะปรับการสั่นสะเทือนให้เหมาะกับน้ำหนักของแต่ละคนที่ขี่ตอนนั้นๆเลยนะฮะซึ่งอันนี้โหต้องบอกว่าเจ๋งมากนะครับนอกจากนี้นะมีการเชื่อมต่อโทรศัพท์ เอช ดี Connect ระบบนำทางจากรถไปจุดชาร์จนะฮะว่าเอ้ยเวลาแบตเตอรี่ใกล้หมดระยะเท่านี้มีจุดชาร์จตรงไหนใกล้บ้างนะครับอัปเดตสถานะการชาร์จนะเวลาคุณเสียบชาร์จที่รถเนี่ยคุณก็ไปนั่งกินกาแฟรอพอใกล้เสร็จก็จะตั้งเตือนมาที่มือถือนะครับระบบการขโมยเมื่อถูกงัดแงะเนาะซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าฮาร์เลย์ทำได้ดีมากๆนะเพราะความแข็งแกร่งหนึ่งของฮาร์เลย์คือการทำ premium bike นะครับในการประกอบการใส่ใจรายละเอียดเนี่ยมันทำให้ของมันดูแพงขึ้นซึ่งฮาร์เลย์เนี่ยเขาก็สามารถ sourcing อุปกรณ์ได้ทั่วโลกเนาะวันนี้นะครับพอมาทำ Livewire เนี่ยเขาก็ถือว่าเอา ดี เอ็น เอ เอาตรงนี้ทรัพยากรฮาร์เลย์มาใช้สร้างความได้เปรียบให้กับแบรนด์ Livewire นะเพราะยังไง Livewire ก็ยังอยู่ในเครือของฮาร์เลย์อยู่ดีนะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับมอเตอร์ไซค์ฟ้า Livewire เนาะก็ต้องบอกว่าวันนี้นะกลยุทธ์ของโจเชนเชียสเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าชัดเจนมากๆนะในการแยกฮาร์เลย์ก็ฮาร์เลย์ Livewire ของ Livewire ใครชอบฮาร์เลย์ก็ชอบไป Livewire ก็ชอบ Livewire มอเตอร์ไซค์ฟ้าไปนะเพราะว่าถ้าไม่แยกจากกันโอ้โหมันตีกันแน่นอนนะแล้วก็สร้างความสับสนเนาะเพราะถ้าฮาร์เลย์ไม่ก้าวสู่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยผมบอกเลยว่าฮาร์เลย์อาจจะไปต่อยากนะครับเพราะว่าเทรนด์ของคนรุ่นใหม่นะเขาก็สนใจเรื่องของตัวยานพาหนะที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะอย่างมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยแล้ววันนี้ Livewire เนี่ยเขามองว่าเขาจะเป็นผู้นำด้านมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบบพรีเมียมนะสมรรถนะสูงนะครับ แล้วในอีก ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยเขามองว่าเขาจะคลอด product ใหม่ๆ ให้มันตอบโจทย์กลุ่มต่างๆ มากขึ้น จะเป็นมอเตอร์ไซค์ฟ้าขี่ในเมือง ขี่ลุยป่าผจญภัยแนว enduro นะครับ ซึ่งตอนนี้นะฮะเขาก็มีแผนที่จะสร้างโชว์รูมขึ้นมาใน สาม ที่นะครับ ก็จะมีที่แคลิฟอร์เนียซิลิคอนวัลเลย์แล้วก็ที่มิลวอกกี้นะ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของแบรนด์ Harley Davidson นะครับ ก็เป็นว่าอันนี้เป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของ Harley Davidson ก็ว่าได้นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะในการแตกแบรนด์ Livewire มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจาก Harley ออกมานะ อยากให้คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วตอนนี้นะฮะผมเปิดให้สามารถสนับสนุนช่องได้นะครับ โดยอาจจะผ่านทาง YouTube Member สมาชิก หรือถ้าใครไม่สะดวกทางนี้ก็สามารถสนับสนุนได้ผ่าน คิว อาร์ Code อันนี้ได้เลยนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วยนะ ไว้ถ้ามีอัปเดตข่าวอะไรเจ๋งๆ ผมจะเล่าให้ฟังอีกนะสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ